สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มานั่งกินข้าวกันหลังเลิกเรียนอีกแล้วจ้าเรียนมาหิวทุกทีนะคะ
เลิก
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร วันนี้เลิกเรียนมาเราก็มาทอดลูกชิ้นไส้กรอกกินจ้า กินกับน้ำจิ้มไก่ราดข้าวอร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะน้องมากินแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่น้องไม่มากินค่ะ มัวแต่เล่นอยู่ค่ะ ก็เลยกินคนเดียวหมดเลย หิวอะเนาะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานมันดึกแล้วนะคะ เลยไม่ได้ตัดคลิปลงคลิปค่ะ อีกอย่างไม่ได้ทำคลิปด้วยค่ะ ไม่มีคลิปลงค่ะ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเมื่อวานเราช่วยกันทำงานค่ะ งานบ้านคือเยอะมากเลยนะคะ เราทำทุกวัน เก็บทุกวัน สกปรกทุกวันค่ะ เพราะว่าทำไปด้วยอยู่ไปด้วยฝุ่นคือเยอะมากค่ะ มัวแต่ทำบ้านค่ะ ก็เลยดึกค่ะชมต้นไม้กันค่ะ
ค่ะ
ต้นกล้วยไม้เรายังอยู่นะคะ รดน้ำทุกวันเลยยังไม่ตายนะคะ แต่ต้นไทรเกาหลีไม่แน่ค่ะยอแล้วก็ปลูกต้นกล้วยไม้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ไม่ได้เอามาไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ชั่วคราวก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะไปไว้ที่บนดาดฟ้า แต่บนดาดฟ้ายังไม่เสร็จค่ะ นี่นะคะ งานบ้านเราก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ที่นอนผ้าห่มอะไรเรามาตากก็ยังไม่เก็บเลยค่ะ ก็ว่าจะไปทำงานบ้านนะคะ เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ เสื้อผ้าตากไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ก็ยังไม่เก็บค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30แล้วค่ะ เลิกเรียนมา 4:30กินข้าวไปแล้ว1ชั่วโมง my god พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ
โอ้
แต่งานยังไม่ทำเลยค่ะ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ แต่ก่อนจะไปมาชมต้นไม้ก่อนค่ะ เราซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ แม่จ๋าเป็นคนซื้อมาค่ะ หนูไม่ได้ซื้อมาหรอกค่ะ ยอก มีหลายต้นเลยนะคะ มีต้นประดับบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทต้นมงคลนะคะ ซื้อมานะคะ ช่วงนี้เรากำลังทำสวนนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อความสวยงามของบ้านนะคะ ปลูกไว้ประดับ พ่อจ๋าก็คือมานั่งทำงานคนเดียวเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ บ้านตัวเองก็ต้องทำคนเดียวค่ะ ตามเก็บตามนู่นตามนี่นะคะ ลูกน้องกลับบ้านหมดแล้วจ้า พ่อจ๋าก็ต้องมาทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ บางวัน3 ทุ่ม4 ทุ่มถึงจะเสร็จค่ะ บางวัน 2-3 ทุ่มก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ทำแบบนี้จนถึงดึกถึงดื่นนะคะ ทำคนเดียวเลยค่ะ เหนื่อยก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าทำไงได้อะใครที่ชอบว่าพ่อจ๋าไม่รู้จักทำงานนู่นนี่นั่นให้มาดูช่องเราบ่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าพ่อจ๋าทำงานเยอะมากเลยนะคะ ทำทุกอย่างเลย แต่บางครั้งเราก็ถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เราต้องไปถ่ายอย่างอื่น เพราะว่ากล้องเรามีตัวเดียวนะคะมาดูช่องเราบ่อยๆ
ให้
แล้วก็จะได้เห็นว่าพ่อจ๋าทุ่มเทกับการทำงานแค่ไหน ต้องทำงานทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าทำบ้านตัวเองแล้วทำดีนะคะ ทำที่อื่นพ่อจ๋าก็ทำดีด้วยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่สนว่าคนอื่นจะว่ายังไงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราไปนะคะ เพราะคนดีๆมีมากกว่าคนไม่ดีอีกค่ะ ขออภัยในการพูดยาวเกินไปนะคะ วันนี้ลุงตุ๋ยมาหาค่ะ แกมาคุยเรื่องไม้เท้านู่นนี่นั่นนะคะ แกก็มาเล่นตามภาษาแกค่ะ ก็พูดคุยกันไปนะคะ อยู่ดีๆ แกก็ขี่รถมาหาค่ะ แล้วก็มาคุยเล่นนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ แกก็มาช่วยทำงานอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้ก็เห็นมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ไม่มาบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำอย่างถาวรแล้วจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วค่ะ แต่พ่อจ๋ายังทำงานไม่เสร็จเลยค่ะ ตามเก็บตามกวาดบ้านอยู่ค่ะ ตามเก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ตามเก็บตามเช็ดตามถูตามกวาดอีกค่ะ ที่บอกนะคะ บ้านเราฝุ่นเยอะนะคะ มันก็เลยต้องเก็บทุกวันสกปรกทุกวันรกทุกวันภายนอกเดินมาเห็นก็จะบอกว่าโอ้ยสกปรกแท้ไม่เถียงค่ะ
คนค่ะ
เพราะว่าสกปรกจริงๆ แต่ก็อยากจะให้รู้ว่าเราทำความสะอาดทุกวันค่ะมาดูแม่จ๋าทำอาหารอยู่ที่ครัวกันค่ะ
ค่ะ
แม่จ๋าก็ทำงานช่วยกันนะคะ ไม่ได้เกี่ยงกันเลยค่ะคนต่างทำงานช่วยกันนะคะ
ทุกค่ะ
วันนี้แม่จ๋ามาทำเมนูผัดเห็ดค่ะจะไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะ
ว่า
กลัวแบบพรุ่งนี้ทำไม่ทันค่ะเริ่มแรกก็ตำพริกกับกระเทียมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปผัดกับน้ำมันนะคะ ใส่เห็ดลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามไปด้วยซอสค่ะ อยากจะบอกทุกคนนะคะ ตอนทำอยู่คือหอมมากเลยนะคะ แล้วเมนูนี้แม่จ๋าก็ทำครั้งแรกด้วยค่ะ แต่ก็ออกมาอร่อยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ทุกคนสามารถทำเหมือนผัดกะเพราเลยนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามไปด้วยผงนัวนะคะ เราไม่ต้องใส่แบบหนูหมดทุกอย่างก็ได้นะคะ ใส่ตามใจชอบได้เลย ขอให้มันอร่อยก็พอ แล้วก็จะใส่ใบกะเพราอย่างสุดท้ายค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูกินวันนี้กันค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตทำตำถั่วนะคะ แม่จ๋าก็จะทำตำถั่วกินกับแปซาปลานิลนะคะ กินกับปลาอบโอ่งค่ะ พ่อจ๋าซื้อมานะคะ ก็จะตำถั่วกินอย่างแซ่บๆนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นเรามีถั่วค่ะ ก็ตามปกติเลยนะคะ เราเคยถ่ายทั้งคลิปทำคลิปกินให้ดูแล้วนะคะ สามารถไปตามดูได้เลยนะคะ ช่องเรานะคะก็ทำคลิปหลากหลายเลยนะคะ ไม่ได้ทำแค่อาหารอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ทำทั้งคลิปไปเที่ยวทำทั้งคลิปทัวร์นู่นทัวร์นี่ไปนู่นไปนี่ไปช้อปปิ้งนะคะ ทำทั้งคลิปทำงานบ้านผู้เล่นทำทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ทำกับข้าวด้วยค่ะ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามเพจ Poy prang Channel แล้วก็อีกเพจนะคะ พี่ปอยกับน้องปัง family ค่ะ แล้วก็ YouTube พี่ปอยกับน้องมะปางเปรี้ยว family นะคะ แล้วก็ Poy prang family ค่ะ สามารถไปติดตามได้เลยนะคะลงคลิปเกือบทุกวันนะคะ
เรา
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะลงทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะ ก็พยายามลงให้ดูทุกวันนะคะ บางวันก็ไม่ได้ลงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ช่วยกันทำงานนะคะ อย่างที่บอกนะคะ บ้านเรากำลังทำอยู่ค่ะ ก็ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะคะ พูดไปพูดมาตำถั่วก็เสร็จแล้วจ้า มากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็ทำตำถั่วค่ะ กินกับแปะซาปลานิลนะคะ หรือปลาอบโอ่งค่ะ อย่างอร่อยอร่อยบอกเลยว่าเข้ากันมากนะคะ วันนี้ยั่วๆจ้า แซ่บจ้า ช่วงนี้เราก็กินข้าวดึกกันนะคะ เพราะว่าเราช่วยกันทำงานค่ะ กว่าจะทำเสร็จก็ประมาณ 2-3 ทุ่มเลยค่ะ ก็เลยมากินข้าวดึกกันนะคะ หนูก็มานั่งกินกับน้องนะคะ น้องก็บ่นนู่นบ่นนี่ให้เอาน้ำให้กินนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย